ลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อม เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใคร
มาได้กี่ก่อนมาได้กี่ก่อนแป๊บนึง
มาให้ หมดหัวชา สาวยามมาพร้อมโรยรา
กดไลค์หนึ่งทีครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ ยกขยับด้านนี้นิดนึงครับนิดนึงครับโอเค
สองสาม รูปนะครับรูป หนึ่งสองสาม โอเค
พี่ยงฟังได้เลย
ขอให้เจ๊โต้งมีความสุขร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงๆตลอดไปนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถรถ อ๋อกลัวไม่ให้ชื่อเนี้ยแหละ ช่วยก็ห้องนี้แต่เรือนะ
กดไลค์หน่อยครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
หันหลังเปล่าหันหลังหน่อยดิถ่ายหน่อย หันหลังหันหลัง
ทุกท่าน
ตัวเองก็ยืนตรงกลาง
วันนี้คุณน้องจัสมินมีน่า หรือว่าเจ๊มาลีของเรา ซอมาลี น้องมาลี นะครับ เป็นอีกหนึ่งคน ยืนอยู่ข้างเคียงกันตรงนี้นะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้เชิญ พี่น้อง ตรงนี้เอาไว้นะครับ โต๊ะด้านในของเรายังว่างกันอีกเยอะแยะมากมายครับ วันนี้ถือว่าเราเดินทางมาร่วม ตรงนี้นะครับเย็บหินแหกมาเย็บ เพื่อ
หนึ่งสองเรียบร้อยครับ
พี่โต้งคะพี่โต้งมาหาที่โต๊ะนี้หน่อยแล้ว
การส่วนตัวของดวงตาคงทอง
ต้องขยับด้านนี้นิดหนึ่งครับ อีกนิดหนึ่งครับ
ผมหนึ่ง แล้วต่อใครอีกต่อใคร
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวคนอื่นเข้ามา
อ่ะขออีกทีวิดีโอ อืม มองกล้องนี้ด้วยมอง
หนึ่งสองสามพี่ต้องขอยิ้มยิ้มหนะครับยิ้มหน่อยนึง
Happy Birthday นะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงก็ร่ำรวยร่ำรวยธุรกิจแบบก้าวหน้านะครับ
รถ นะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาแล้ว
คิดอะไรก็ขอให้สม สมความปรารถนาทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
นะครับ
เป็นที่เคารพแล้วก็นับหน้าถือตาแถวจระเข้เผือกต่อไปนะครับ
ด้านหลังเวทีก็มีที่จอดนะครับ นะฮะมีลานที่จอดนะครับ
ครับ
รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะพี่โต้งสุขภาพแข็งแรง
ครับครับ
ท่านผู้กำกับนะครับ
ความสุข แล้วก็ขอให้พี่โต้งมีความสุขมากๆด้วย
ภูธรด่านมะขามเตี้ยครับ
แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้พี่โต้งได้ตามสมปรารถนา
ขอต้อนรับท่านด้วยครับ นะท่านผู้กำกับของเรานะครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ
นะครับ ด้านหลังมีที่จอดนะครับพี่น้อง
โอเคเข้าได้เลยครับ อ่ะยืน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 ดอกไม้แล้วหันมองกล้องนะครับหันมองกล้องครับโอเค อ่ะ หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งนะครับรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอต้อนรับครูบอย นะครูบอยเดินทางมาถึงแล้ว
ขอบคุณศิลปินทุกๆคนนะคะที่มาเป็นเกียรติให้
จังหวัดละลงนะพี่อย่างเงี้ย
พี่โต้ง พี่โต้งที่จริงชื่อองค์
ขอกดไลค์หนึ่งที่หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เอา ลำไยไหทองคำมาเลยจะบอกให้เออใครสนใจมาได้เลยรับทุกคนเออถ้าวันเกิดเราอะนะเอาลำไยมาเลยค่ะ ไปอีกนู่นเลยค่ะ แต่พี่เก่งอะที่จริงอะเขาก็จะลบหลู่ใช่ปะอืม แต่ทำไมไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยวะ เอาเหรอ
ทีมงานของขุนแมนขุนแผน นะครับ ทางสุดา ขอบคุณเด็กเสิร์ฟนะเด็กชง นะเด็กชง
นะครับผมที่รักเฮียโต้งด้วยนะฮะ สำหรับบรรยากาศช่วงนี้ อยู่กับพวกเรานะครับผม มิตรภาพเพชรบุรีขุนแผนนะครับผม ร่วมส่งความสุขในค่ำศูนย์สักหนึ่งชุดครับ
จริง จริง
ตอนนี่
ก็สุขสันต์วันเกิดพี่ชายนะครับ ที่ผมเคารพรักอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ขอให้พี่โต้งและครอบครัวนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกสิ่งธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ไม่ได้นะต้องต้องธรรมดา เดี๋ยวขอขออีกรูปนะหนูขออีกรูป ต้องธรรมดา
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประ
รอ
สวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอ
สงสัยต้องไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วค่ะ รองเท้าขัดตีนนะ
อ๋อ อยากอยากเห็นเนี่ยคุณจัสมินหอมแก้มเจ้าภาพหน่อยครับ
ได้ใช่ไหม
อ่าอ่าลอง
นี่เขาจะหอมแก้มหน่อย
มีคนเขาอยากเห็นนะครับ อ่าอ่า
มีคนอยากเห็นใช่ไหม
อ่าคนอยากเห็นครับ เออ
โอเคไหมคะ
โอเค มัน
จบข่าวนะคะ
มันน้อยมันน้อยอ่ะมันมันเหมือน
น้อยเหรอเอาไงคะดูดปากเลยไหมคะ
มันเหมือนไม่ตั้งใจอ่ะ
อ๋อไม่ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ตั้งใจเอาอีกทีนี้
เอาจริงใช่ไหมคะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ยังไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจเอาแต่ตั้งใจหน่อยเออ
แย่เลยบอกว่าโอ้โหเครียดเลยวะ
เยยายาเด้ เธอไรพอไปไปทั่วที่
ทางนี้นะคะพี่
เยยายาเด้ อยู่ตัวต้องเหลือกันก็ให้เป็นมันใจเด้ออย่าห่วงชีวิตหน่อยหน่อยให้ซอยอยู่ใจเดียว โอ้ โอ้ นี่คือเมาเป็นธรรมชาติของคนเหงาบ่มีคนคุยก็
ในงานนี้มีใครหนีเมียมาบ้างไหมคะ โอ้โห
บ่เข้าใจคือกัน
จัดไป
จากว่าแอวคอยเป็นหยัง
เป็นอีหยัง
หรือว่าเป็นน้ำเส้นดำยอดควายตาม
ไม่ตามเนาะ
แต่ปีก่อน แอวลัน แอวลัน
นี่ดูลีลาครูบอยสักหน่อยอ่ะไม่มีการยอมกันนะครับบนเวทีนี้เต้นเลยลูกเต้นหนูอย่ายอมแพ้ครับหนูอย่ายอมแพ้พาลูกไป โอ้ โหเต้นให้มันหลุดไปเลยลูกเต้นให้มันหลุด โอ้
ได้ยินเสียงดังตึงตึง แล้วก็คืออยากเอง อากาศเป็นฉันอยากเป็นเจ็บแอว แล้ว เรา ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ สองแถว
ส่งท้าย
จบ
แอวลั่น
ปัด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 
เออขอเสียงปรบมือให้น้องน้ำฝนหน่อยค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมืออันปอเปะปอเปะด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะมาเต้นเต็มไปหมดเลย
ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้ำฝนอีกหนึ่งบทเพลง
อ่า อันหนึ่งอีกบทเพลงอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ขอเป็น sound ดนตรีนะคะ มา
อย่าเพิ่งไปไหน ต่อไป
ชื่อเพลงอะไรลูกชื่อเพลงอะไรประกาศให้พ่อแม่พี่น้องรู้ด้วย
เฮ้
เพลงนี้หนูชื่อเพลง อ่ะลูกฉันเออ
ฟังอย่างเดียวฟัง
หนูเป็นโรคภูมิแพ้แปลกใจแท้แท้แม้มันชอบค่ะ
โอ้ยเพลงเลิศ
น้ำหอมต้องของฉันแนว
โอ้โห
อย่างอื่นใช่แล้วคือเป็นแนวเลยนั้น
เป็นไงเซอร์
ลูก ลูกร้องไม่ตอแหลมากเลย
ต้องใส่เพบอยตลาด
โอ้โห
เป็นไงเซอร์
นัดเคยสอยเอามาใช้สองวัน
นะ
คือรัก สะโพกใช่หนูโกหกก็คนมันขันนะ ก็คนมันขันนะ แม้แปลกใจแท้ๆไอ้โรคภูมิแพ้แก้ ยังไงกัน อยากกินชาบูหมูกระทะอย่างอื่นกินละขันคอทั้งวัน ปลาร้าน้ำพริกผักต้มดูว่ามันขมนะไม่นิยมรับทาน ถนัดแต่ของปิ้งย่างอย่างอื่นเคยสั่งมันกินมันขันนะ ก็คนมันขัน กระเป๋าจะเอาของหลุยไม่ได้ขี้คุยอย่างอื่นมันขัน
ก็ใช่นะสิ
โทรศัพท์ต้องระดับไอโฟน
โอ้โห
อย่างอื่นไม่สนก็คน
ตัวแค่นี้ใช้ไอโฟนด้วยเหรอ
เออมันคันแล้ว
เครื่องสำอางต้องอย่างดีอ
ฮะ
อย่างอื่นใช้ก็แล้วคันนะคัน
คุณพี่ชายแค่แป้งยาม่อมเองนะเนี่ย
บอกละเป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องน้องแม่ใช้แล้วมันคัน
ว้ายทำไมต้องคันตรงนี้เลยลูกเอ้ยเสียวเสียว
ก็คนมันคัน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอาจะ ต้องของหรุยไม่ได้ขี้คุย อย่างอื่นมันคันนะ โทรศัพท์ต้องระดับไอโฟนอย่างอื่นไม่สน ก็คนมันคัน
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้
สำอางก็ต้องอย่างนี้ออย่างอื่นใช้ก็แล้วคันหน้าคันหลัง
พี่ครับพี่ครับ
ก็บอกละ
ครับ
เป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันคัน
อย่าให้วงเล่นให้นะ หมดหมดหมดคิวแล้ว
ก็คนมันคันนะ
คันนะ
ก็คนมันคันนะ
เออ รับติ๊บหน่อยลูกรับหน่อยลูก น้องยังรับได้เรื่อยๆนะคะ
เงียบเลย
ถ้าพวกเราลงแล้วน้องจะรับไม่ได้นะคะ
ทุนการศึกษาทุนการศึกษา
ทุนการศึกษาให้น้องนะคะ
เฮ้ย แม่โยกเฮ้ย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 แม่มาอีแลนแม่มา
แม่แม่มาแล้ว
เฮ้ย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 
รอเลยลูกรอเลยลูก
กระเป๋าจะเอาของหรุย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ที่คุย
เฮ้ย
อย่างอื่นมันคันนะ
แม่แม่ยืนอยู่สามคน
เออ
แม่
โทรศัพท์ต้องระดับไอโฟน
แม่ยืนอยู่สามสี่คนแม่
อย่างอื่นไม่สน
แม่แม่
ก็คนมันคัน
ขอแค่ไอโฟนนะคะ
นะ เครื่องสำอางต้องอย่างดีอออย่างอื่นใช้ก็แล้วคันหน้าคันหลัง
ดีเจก็ใช้เงินเป็นครับแม่
นี่ออเท่านั้น
ก็บอกละเป็นโรคภูมิแพ้ขอร้องนะแม่ใช้แล้วมันคันนะ
ยกอุ่นถ้าของปลอมคัน
ก็คนมันคัน
เออ
พ่อแม่เราไม่เข้าใจหนูทั้งที่รู้อยู่ ว่าหนูคัน
ก็ตัวแค่นี้คันแล้วอ่ะ
คัน ถ้าพ่อตามใจซื้อให้
เขาเป็นภูมิแพ้
จะใช้อะไรอันหนูไม่ดื้อด้าน
โอ้โหเหรอ โอเคลูก
ครูบอยละคัน
รอแอปของลาซาด้าเก็บไว้เอามาเอฟของทั้งวัน
โอ้โห
ไปแล้วลูกไปแล้ว
แม่บอกให้รอตอแล
โอ้
ต้องฟาดด้วยแส้ ให้แกหายขัน
เฮ้เฮ้
เออจะฟาดด้วยแส้ด้วยนะ
ก็คนมันขัน
เออพันไว้ลูกพันไว้
อุ้ยแต่แสบมันขัน
เออแสบแล้วก็พันด้วยเออ
โอ้โห เสียงกระเส่าได้มั้งเอ้ย เฮ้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 
ครูบอยครับ
เพิ่งรู้
ผมชอบกล้องแสบนี่นะครับ
เพิ่งรู้ว่าคนที่นี่เขาชอบเพลงคัน
น้องน้ำฝนปรบมือปรบมือ
น้ำฝนปรบมือให้หน่อยค่ะ
เขารักเด็กเขารักเด็ก
โอ้โห ตัวแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ร้องได้ขนาดนี้
คนที่ให้ทิปเขารู้ไหมฮะ
รู้ว่า
ข้างบนที่ทิปรวมครับ
อ๋อไม่ให้เด็กไปเถอะทุนการศึกษาโอ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย
อ๋อให้เด็กอะ ให้ ให้เด็กให้พ่อไปเติมน้ำมันรถตู้
ไปแค่น้ำสักครึ่งนึง ร้องเก่งมากเลยอะ
พ่อก็ยิ้มไม่หุบ
อย่าว่าลูกหนู
ตะกี้เพลงอ่าซิงเกิลเดี่ยวใช่ไหมลูก โอ้โหออกช่องไหนเนี่ย
ช่องฝนซ่ามหานครค่ะ
อะไรนะลูก
ฝนซ่ามหานคร
ฝนซ่ามหานคร
ฝนซ่ามหานครช่องเดียวเลยเหรอลูก
ชื่อเพลงอะไรลูกชื่อเพลงอะไรโปรโมทเลย
ชื่อเพลงคนมันคันค่ะ
คนมันคันเพลงนี้เหมาะกับอีแหวดมากเพราะอีแหวดคันมากเลยอะ
เออ เออแต่ก็หาไม่ได้สักที
ยังไม่ได้เนาะ
อืมค่ะ
กูก็คันนะกูเห็นนักดนตรีเหรออ้าวเขารีบดีกว่าเอารีบรีบรีบ
เออ เออเออ
อ่ะโอเคฝากไว้แค่นี้เราสามสี่สี่คน
พี่เคนนี่พี่เคน เราสามคน
อ่ะสามคน
ครูบอยแหวดแล้วก็น้องน้ำฝนนะคะขอกราบ
น้องน้ำฝน อ่าก็กราบอะไรล่ะไม่ได้กราบพระนะก็เอาไว้อ่ารอบนี้เอาไว้เพลงแค่นี้ก่อนรอบรอบดึกดึก
ใช่ขอให้พี่โต้งสุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy Birthday พี่โต้งด้วยขอให้พี่โต้งสุขภาพแข็งแรง
อ่า แล้วรอบดึกๆอาจอาจจะขึ้นมาแจมอีกสักรอบหนึ่งเพราะยังอยู่ยาววันนี้อยู่ยาวอยู่ยาวใครจะออก
ใช่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่มีไม่มีร่วงครับไม่มีร่วง
มาเต้น
นะครับ วันนี้มีขอเรียนเชิญท่านกำนันนนทนพรบุญคลุ้มกำนันตำบลจระเข้เผือกขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับและขอเสียงตบมือทุกท่านต้อนรับท่านกำนันนนทนพรบุญคุ้มครับ
ท่านเป็นกำนันที่ไฟแรง เดินไปที่ไหนมีแต่ไฟฮะ
ไฟแรงไม่ว่าพี่มีตังค์ด้วย
โอ้โหเป็นเจ้าของโรงปุ๋ย
ปุ๋ยบริษัทก้าวหน้าทั่วไทยครับผม
โอ้โห นี่คือกำนันของเราปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ย
ค่ะเรียนพลเอกชินวัตรแม้นเดชนะคะท่านผู้กำกับอำนาจเอี่ยมใจดีนะคะ แล้วก็ แล้วก็ สมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะของตำบลจระเข้เผือกและท่านสมาชิกอบตองค์การบริหารส่วน ตำบลจระเข้เผือกนะคะแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือเจ้าภาพของเราก็คือน้องมะลินะคะ แล้วก็โต้ง เราเจอกันบ่อยมากเลยนะคะ เจอกันบ่อยมากแล้วเราก็จะเจอกันอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะ <laughs> นะคะก็ไม่แล้วก็อเล็กด้วยนะคะอเล็กด้วยเราจะลืมไม่ได้อเล็กนะคะบ๊ายบายค่ะ ก็ จริงๆแล้ว ขาดเสียไม่ได้ไม่ได้เชิญอเล็กขึ้นมานะ ต้องเชิญอเล็ก
อเล็ก come on
อเล็กอเล็ก come on ค่ะ
อเล็ก come on
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราก็จะมาเจอกันอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะคะแล้วต่อไปก็น้องมะลิก็จะเป็น ก็อยู่ในดวงใจของเราแล้วก็น้องโต้งก็เหมือนกันกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะอยากคิด อยากจะทำอะไรก็ขอให้สมดังใจคิดแล้วก็บารมีของ องค์เจ้าเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ
นะครับเดี๋ยวท่านกำนันยืนบนเวทีนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอเป่าเค้กพร้อมกัน
ครับ
นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีท่านต่อไปนะครับ
ครับ
ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวอวยพร
ท่านกำนันวิทยานะครับผู้ใหญ่บ้าน กำนันแล้วก็ชาวบ้านจระเข้เผือกนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจด้วยนะฮะ เสี่ยโต้งนะ เปิดตัวจะไปลงนายกไงเนี่ย เห็นลุงลงมาบานเลย เมียเสียเก่งเสียเก่งไรพางมาด้วยมายังไงวะเนี่ย ปลาหมึกขายดีด้วย เลยนะครับผม ก็ผมเพิ่งย้ายมานะครับก็มาอยู่ได้ตกสามเดือน นะครับก็ขอให้ มีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา ครับผมขอบคุณครับครับ
นะครับขอเสียงตบมือให้ท่านผู้กำกับอีกหนึ่งครั้งท่านผู้กำกับเดี๋ยวขอยืนเชิญยืนตรงนี้เดี๋ยวฝากเพลง
ตรงนี้ก่อนครับท่านผู้กำกับครับ
ครับ
ท่านผู้กำกับครับห้ามตั้งด่านนะฮะตรงนี้นะฮะห้ามตั้งด่านนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับ
ผมได้ยืนท่ามกลาง ผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่นในตำบลจระเข้เผือก แล้วก็พี่น้อง ชาวจระเข้เผือกทุกท่านนะครับ เพียงแค่นี้ผมก็รู้สึกได้ว่า จระเข้เผือกมีแต่ความรัก ความสามัคคี ความสมัครสมานของผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ใน งานวันเกิดของ เสี่ยโต้งน้องโต้งในวันนี้นะครับ ผมได้รับคำเชิญจากผู้ใหญ่เนตรผู้ใหญ่เมธนะครับเป็นคนที่ มีบารมีนะครับ ถึง รวมผู้นำแล้วก็พี่น้องชาวจระเข้เผือก อย่างทั่วหน้าในวันนี้นะครับ ผมเป็นทหารนะครับ ก็ขอความศักดิ์สิทธิ์ของผืนแผ่นดินไทยนะครับ จงดลบันดาล พระทานพรให้ น้องโต้งหรือเสี่ยโต้งและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุข นะครับมีสุขภาพแข็งแรง นะครับมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำทุกประการนะครับแล้วก็ ทดแทนคุณแผ่นดินทดแทนคุณพี่น้องประชาชนเราต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านนะครับร้องเพลงอวยพร Happy Birthday ให้กับเสี่ยโต้งหรือน้องโต้ง
ครับ
นะครับ
อ้าวนักร้องสาว ทีมงานของ มิตรภาพ To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสี to you. ขอเสียงดังๆหน่อยเลยใช่
มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมไม่รัก
โอ้โหพระเอกลิเกเก่า ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
สวัสดีจ้า ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์จากบอลลูนแดนด้วยนะ คราวฟ้ามนเธอมีคน ร้องผมบอกอยู่กลางทางเสียงเขียนร้องจ้าเมื่อเวลาคนพระราม เสียงปรบมือต้อนรับพี่ชายของเราครับพี่เก่งลายพร นกน้อยบินจรนกเขาพืชทอดก็มาต่อจากนก เรียงอยากเกิดเดียวมองจ้องหาปลายตัวโม แม่พุงนักรอยเอ้าตัวหอยโป่งฟังลำประดงสาวยังคงลอยคอ มา ข้าวเรือที่ทองทองตะวันชูช่อ มันมันคันไทยรักเอ็นรักโยกยอเตียงของไทยตีซอรับเป็นเพลง
พายไหวไหมเนี่ย ไม้พายยังมีแรงอยู่ใช่ไหม
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทะเลหัวสะพานชนกันหาบทับกันเห็นกันทุกที ว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเอ้า เอ้า ถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันที่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเอ้า เอ้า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 เฮ้ยเฮ้ย เพลงนี้มีพิเศษกับใครไหมฮะ
อะไรนะ
เพลงนี้มีพิเศษให้ใครบ้าง
ให้กับทุกคนที่เป็นเมียเก่าฮะ
โอ้โห หัวใจพังเลย
ก็ดีเหมือนกัน ให้ใจ เจ็บเสียบ้าง พอมันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักเขา อีกแล้ว
โอ้โห
ก็มีหมดไอ้หมดเลยต้องสดน้ำแก้ว อกหักเขาแล้ว เจ็บไม่ละ ไอ้เรา แสหารือ
แสหารือ
ชอบไปทำซื่อ เอารักไปฝากทำไม ก็แค่เขาทำเธอ ก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างคอ
ช่วยกันช่วยกัน
จดจำไว้นะใจเจ้ากรรม เลยย้ำให้จำฝังใจใส่โลกหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใคร สุดยอด
ขอบใจพอแล้วพี่
ที่ช่วยสร้างช่วยสอน
ช่วยสอน
หัวใจคนเส
หัวใจคนเสอ
จำจดจำฝังใจ ชอบรักเขาแล้วเขาไม่รักชอบอกรักรักเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะอกหักหัวใจสี
วันนี้ก็ Happy Birthday ด้วยนะครับ กับเสี่ยโต้งนะครับขอให้กิจการชาไข่มุกรุ่งเรืองนะฮะรวยรอดปลอดภัยตับไตสบายดีตื่นอีกทีมีเงินล้านนะจ๊ะ
โอ้โห สุดยอดเลย วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับพี่โต้งกับน้องมะลิด้วยนะครับ
คุณน้องมะลิด้วยนะ
ไปไปไปชุบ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 
เลยย้ำให้จำฝังใจใส่โลกหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใคร
อีกเยอะ
นานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ
จะให้อักเสบ
มันถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไร ขอบใจเธอ
ขอบใจเธอ
ที่ช่วยสั่งช่วยสอน
ช่วยซ้ำช่วยสอน
หัวใจคน
หัวใจคนเออ
จะจดจำฝังใจ จนตาย โอ้โห
ว่ายังไงครับมาแล้วเท่าไหร่แล้วจ๊ะ สี่สิบยัง
สามสิบพอ
แจ๋วจะโดนหน้า ยาวไป
โอ้แม่ก็ท้อหน้าตาน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยิ้มสามสิบสิบไปสวย
เอาหนึ่งสองสามสี่เพราะไรจะชื่อเราแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่แล้วแม่ห้าสิบยังแจ๋ว
สี่สิบพอ
โอ้แจ๋วจะจนหน้า ดูสิ
ติดลม
โอ้โหนี่แค่จิบเนี่ยนี่แค่ครึ่งแก้วเลยพี่เก่ง ยังไม่ใช่ มา สนุกกันต่อแล้วกันกับ ไม่อยาก พกเมียยาวมา ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอพี่เอาเมียต้องขอพี่เอาเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยมันหุนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เป็นกัน จะคุยกับแม่ไหม ก็ไม่